อันนั้นตัวไหนครับ
สวัสดีครับผมเสมือนเทพ วี เค เขาใหญ่ครับ
ครับผมวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครับ
ร้อยสิบเอ็ด
สิบแปด
สิบแปดปอนด์วันนี้มาชั่งครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็เกินปอนด์จุดสองครับ
เกินปอนด์จุดสองนะ ตอนนี้ก็รอทำประวัติอยู่
ครับ
เป็นไงบ้างการฟิตซ้อมเราเก็บตัวอยู่ที่
ค่ายสินหนุ่มน้อยกองสาม
ผู้ปั๊มผู้ปั๊มผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีเพชรไพลินมีแบ็คแฮม จงอางดำแล้วก็ไมเยซุนช่วยตุ้ม
อ่า ตัวหลักๆประมาณสามคน เก็บตัวจากไฟท์ที่แล้วรวมๆกี่วันครับ
ก็เกือบเดือน
เกือบเดือนได้นะครับผมแล้ว
ครับ
ตอนนี้บรรยากาศที่ค่ายเป็นไงบ้าง
ครับ
ฝนตกตลอดหรือว่าไง
ก็มีตกบ้าง
ตกบ้างนะ
ก็ กึ่ม
ครึมๆอืมแต่เมื่อวานก็ไม่ได้ตก
ๆไม่ตกครับ
เออก็ถือว่าก็ยังดีหน่อย ใช่ไหม
ครับ
เออแล้วเราคอค่ายอยู่แถวคลองสาม
ครับ
เออเมื่อวานเราได้ไปแถวฟิวเจอร์หรือเปล่านะ
ไม่
เอาไม่ได้ไปร่วมกับเขาเหรอ <laughs> ก็ซ้อมอยู่นะ
ครับ
นะครับเอาวันนี้ต้องเจอกับโมฮอค
ครับ
ไฟท์แรกปะ
ไปเลยครับ
ไฟท์แรกเลย เห็นตัวรูปร่างส่วนสูงเป็นไง
ก็ผมได้ร้อยกว่า
เรายังได้ลอยกว่าเขาอีกเหรอโอ้ยแต่ความเก๋าอยู่ฝั่งนู้น
ครับ ครับ
หนักใจไหมวันนี้ต้องเจอเก๋าอย่างนี้
ไม่ครับ
ไม่หนักใจวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไม่รีบครับเรื่อยๆไปก่อน
อืมรอเกมปลายๆของเรา
ครับ
คิดว่าไหวไหม
ไหว
ไหวนะซ้อมดีด้วยนะครับผมอ่ะล่าสุดหลังโควิดชกกี่ไฟต์แล้ว
ไปเดียว
ไฟต์เดียวเจอกับ
เป็นอนุวัฒน์ครับ
อ่าใครนะ
เป็นอนุวัฒน์ครับ
อ๋อเพชรอนุวัฒน์ที่ทู
ครับ
วันนั้นเป็นไง
พลาดโดนสอง
ตาโดนศอกนะแก้ตัวไม่ทันเลยนะครับอ้าววันนี้มาแจ้งเกิดที่นี่ฝากพี่น้องหน่อยคนจังหวัด
คนกระบี่ครับ
กระบี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้าปี
สิบเก้าปีปล่อย
ไปปล่อยห้าสิบแปดกว่า
ๆห้าสิบแปดกว่านะเรามวยเข่าซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวาสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า อ่าค่าตัวล่าสุดนี้ได้เท่าไหร่
หลังโควิดครับ
อืม
หลังโควิดใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามนะโอเคขอบคุณครับ